สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้มาพ้อกับสาวเมืองคอนอีกแล้วนะคะ พี่น้องพาพี่พาน้องมากินตำหอยแครงค่ะพี่น้อง สาวเมืองคอนไปตลาดพอดีพักชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง ปลูกสะตอ ปลูกสะตอแล้วก็พักเที่ยงแล้วค่ะพี่น้อง เฒ่าแก่ก็เลยพาไปย่างตลาดนะคะ ก็เลยได้หอยแครงมาค่ะพี่น้อง มากินนำกันเลยค่ะ ตำหอยแครงเกาหลีค่ะพี่น้อง สาวเมืองคอนซดน้ำซิมก่อน นัว นัวบักคักพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ กินหอยนำกัน หอยแครงเกาหลี ผักก็มี ผักสลัดค่ะพี่น้อง ผักสลัดเกาหลี ภาษาเกาหลีก็ช่างชูเด้อค่ะพี่น้อง ช่างชู แล้วก็มีแตงกวาค่ะ แตงกวาก็โออีนะคะ เอา นัวปลาแดกขนาดเลย ซื้อมา 5,000 วอนค่ะพี่น้อง กับสิประมาณ ถึงโลบ่บุ มันน่าสิถึง ประมาณ 150 บาทไทยเฮานะคะ รสน้ำปลาแดก โอ้ย สุดยอด ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้องอยู่ประเทศเกาหลี หนาวแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงหนาวส่วนมาก ตอนนี้เพิ่นปลูกสตอค่ะพี่น้องเร่งปลูกสตอ สตรอเบอรี่ มื้อนี้ก็ไปปลูกซอยของพี่เพิ่นเนาะค่ะ ปลูกหลายคน ปลูกแล้วพักเที่ยงเฒ่าแก่เพิ่นก็เลยพาไปตลาด แล้วเมืองคอนก็เลยได้หอยแครงมา ตำ เอา แซ่บ เบิ่งพี่น้อง ลวกอัน สุกจักหน่อย ยามมื้อเช้าอากาศประมาณ 16-17 องศาแล้วค่ะ เริ่มหนาวแล้ว อายหมอกนี่เต็มภูเขา ขับมอไซค์ยามเช้านี่บ่เห็นฮอดทาง เบิ่งนะพี่น้อง หวาน เมืองศรีเพิ่นได้เกาลัดมา บ่อยากหอยแครงเลยพี่น้อง เลยเกาลัดมา โลหนึ่ง ใส่พริกอย่างหลาย ว่าไง หวานคือยังของบ้านเฮาอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อร่อยมาก ผมเสียนใส่กี่ก้อนพี่น้อง เขาเกาหลีถอกหมดแล้วค่ะพี่น้อง เหลืองงามงาม เขาก็สิได้เกี่ยวแล้ว บรรยากาศแบบ คิดฮอดบ้านเลยนะพี่น้อง แซ่บ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวเมืองขอนฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องตำหอยแครงสู่พี่สู่น้องกินนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องหนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนด้วยค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็ อยากปลูกสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่างานอาจจะเร่งในจักหน่อยมื้ออื่นก็สงสัยอาจสิได้แบบเฮ็ด เตรียมแปลงสตรอเบอรี่อีกคือเก่านั่นแหละค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองศรีกับสาวเมืองขอนด้วยค่ะพี่น้อง ช่อง YouTube ช่องน้อยๆนะคะ พี่น้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเด้อค่ะ สาวเมืองขอนขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ